ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Happy birthday ค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ยังเหลือช่อกุหลาบอีกนะฮะ
โอ้ขอบคุณครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมาก ๆ ค่ะสำหรับวันเกิดของพีพีหรือพีพีรชา แดนเซอร์หนุ่มสุดฮอตแห่งค่ายไหทองคำ โดยวันเกิดในปีนี้นะคะ ก็มีหวานใจอย่างน้องยูกิเพ็ญผกา ส่งคำอวยพรสุดหวานให้กลางโซเชียลกันเลยทีเดียว โดยน้องยูกินะคะก็มีการโพสต์คลิปแต่ละโมเมนต์ที่ได้อยู่กับพี่พีพีค่ะ พร้อมกับข้อความที่บอกว่าใช้เวลา 1 ปีกว่าๆเลยนะ กว่าจะตัดมาเป็นคลิปนี้ได้ Happy Birthday ที่รัก ขอให้ทุกๆวันเต็มไปด้วยความรัก ความสุข และทุกๆสิ่งที่ทำให้บียิ้มได้ ขอให้เป็นปีที่ดีของบีนะ จะอยู่ถือเค้กให้เป่าแบบนี้ไปเรื่อยๆ ในทุกๆปี แล้วก็จะคอยอยู่ก่อกวนในทุกๆช่วงเวลาเรื่อยไป รักนะคะที่ยักษ์และนอกจากนี้นะคะน้องยูกิก็ยังได้โพสต์สตอรี่ IG ค่ะ เป็นรูปของทั้งคู่ พร้อมกับข้อความที่บอกว่าเที่ยงคืน 14 นาที นับต่อจากเวลานี้จะมีแต่สตอรี่วันเกิดแฟนเท่านั้น ใครไม่สะดวกดูเลื่อนผ่าน account ไปได้เลยค่ะ และก็ยังบอกด้วยนะคะว่าพระเอกในจอแล้วก็ในใจปะคะเนี่ย ใครมันจะคิดว่าบุพเพจะอาละวาดให้เราเจอกัน ย้อนกลับมาดูก็น่ารักเหมือนกันนะคะเนี่ยก็เป็นภาพนะคะโมเมนต์ที่ทั้งคู่เนี่ยเคยได้เล่น MV ด้วยกันค่ะ เป็นพระเอกนางเอก บอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ยก็ยังเป็นแค่คู่จิ้นนะคะ จนพัฒนาความสัมพันธ์มาเป็นคนรักแบบทุกวันนี้เนี่ยแหละ และในวันเกิดทั้งทีนะคะก็มีการจัดงานเลี้ยงฉลองวันเกิดให้กับพีพีที่มีแฟนคลับค่ะไปร่วมอวยพรวันเกิดให้กับเจ้าตัวกันด้วย พร้อมกับมอบมาลายช่อดอกไม้เงินนะคะ support พีพีกันรัวๆเลย โดยก็มีโมเมนต์ค่ะในงานต้องบอกได้เลยว่าเสิร์ฟช็อตหวานๆกับหวานใจอย่างน้องยูกิ ชนิดที่ว่าน้ำตาลหกหมดขึ้นกันเลยทีเดียวท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่นน่ารักค่ะ แฟนๆเนี่ยใจฟูกับโมเมนต์ที่ได้เห็น ส่วนพี่พีพีก็คือยิ้มแก้มปริสุดๆ เป็นวันเกิดที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะคะ โดยแฟนๆเขาก็แซวถึงความคลั่งรักของคู่นี้กันอีกด้วย อย่างเช่นที่บอกค่ะว่าพีพีเนี่ยขี้อ้อนเหมือนแมวน้อยมากเลยค่ะ เวลาอยู่กับแฟนเนี่ยน่ารักมาก เวลาอยู่กับน้องยูคนพี่ก็จะเป็นเด็กน้อยเลยทันที น่ารักอะไรขนาดนี้คะเนี่ย และก็มีคนเข้าไปแซวความน่ารักของน้องยูกิด้วยนะคะ ว่าเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆ เวลายิ้มก็คือยิ้มสวยมากเลยค่ะ มีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมดจริงๆ คู่นี้เป็นความสดใสของกันและกัน แล้วก็อีกหลายคอมเมนต์เลยนะคะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราก็ตามไปดูโมเมนต์น่ารักน่ารักของคู่นี้กันสักหน่อยดีกว่าค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Happy Birthday ค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ยังเหลือช่อกุหลาบอีกนะฮะ
โอ้ขอบคุณครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ดอกกุหลาบ99ดอก วันนี้ ก็ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ ทุกคำอวยพรนะครับขอบคุณ พี่ๆนะครับขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทีม ลำไยขอบคุณในห้างขอบคุณแม่แอนขอบคุณ แม่แล้วก็พ่อแล้วก็คุณแม่นะครับที่ เอ็นดูในตัวพีนะครับจนมาถึงตอนนี้แล้วก็ ขอบคุณจริงๆครับสำหรับทุกๆอย่างที่หวังดีกับผมครับผมก็จะพยายามแบบว่า ทำงานออกมาให้มันดีนะครับก็จะเป็นเด็กที่น่ารักของพี่ๆอย่างนี้ตลอดไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากจริงๆครับและที่สำคัญนะขอบคุณเตงนะครับผม ขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่คอยให้กำลังใจมาตลอดนะขอบคุณ นะ